สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมชื่อบอยนะครับ วันนี้เนี่ยมาอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาบอกวิธีในการเพิ่ม FPS ให้ Minecraft เล่นได้อย่างราบรื่นนั่นเองนะครับ ไม่สะดุดนะครับผม ซึ่งก็มีบางคนนะครับที่ใช้คอมสเปคไม่แรงเท่าไหร่เนี่ยนะครับ เวลาเล่น Minecraft เนี่ยมันก็จะเกิดภาพกระตุกแบบนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งผมก็เคยประสบปัญหานี้มาเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราเล่น ภาพที่มันแบบไม่ smooth เนี่ยนะครับทำให้แบบมันก็จะรู้สึกแบบเวียนหัวนะครับ เวลาที่เราเล่นเนี่ยครับ แล้วก็ทำอะไรอย่างยากลำบากเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมก็เลยไปลองค้นหาใน YouTube นะครับว่ามีใครที่จะสอนวิธีการทำให้ Minecraft เนี่ย มันหยุด กระตุกได้หรือเปล่านะครับ มีที่ทำให้มันลื่นขึ้นไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็ไปค้นหาแล้วมันก็แบบว่า ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นวิธีการลดสเปค ภาพลงหรือว่าลดระยะการมองเห็นลง แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยดูไม่ดีนะครับผม ซึ่งผมไม่ชอบส่วนนี้เลยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ชอบภาพแตกๆนะครับ ผมชอบภาพสวยแล้วก็ สีสันสวยงามอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เลยไปค้นหาวิธีใหม่มานะครับผม และวันนี้เนี่ยผมจะมาบอกคุณนะครับเกี่ยวกับวิธีการที่จะเพิ่ม FPS ให้กับเกม Minecraft ของเรานะครับ ว่าจะต้องทำอย่างไรกันบ้างนะครับผม โอเค เมื่อพูดมาถึงจุดนี้นะครับผม คุณคงอยากจะรู้แล้วนะครับว่า ต้องทำอย่างไรกันบ้าง รีบพาไปทำกันเถอะนะครับ อย่ามัวแต่พูดมากเลยทีเดียว โอเค ผมจะเลิกพูดมากแล้วครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำให้ FPS มันเพิ่มขึ้นเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขออภัยเรื่องเสียงผมด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมรู้สึกแบบคอแหบนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็เมื่อคืนนี้ผมก็นอนน้อยด้วยนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับที่เราจะติดตั้งเข้าไปนะครับก็คือ Fabric นะครับผม เขียนแบบนี้นะครับ fabricmc.net นะครับผม แบบนี้เลย โอเค เมื่อเราเข้ามาสู่หน้าเว็บแล้วนะครับ เราก็ทำการดาวน์โหลดตรงสีน้ำเงินนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผม บางคนอาจจะเคยโหลดแต่ Frog Mod นะครับผม พอมาเจอตัวนี้ ตัวนี้มันคือ Fabric Mod นะครับ ก็เป็น ตัว OS ของ mod นั่นเองนะครับผม โอเค ผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับผม โดยการกด Open ไปเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยนะครับผมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็น 1.19 นะสำหรับของใครนะครับเป็น 1.19 ก็เลือกเป็น 1.19 เลยนะครับผม จากนั้น ให้เราทำการ install นะครับผมปึ๊บ เพียงเท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผม กดโอเคไปนะครับ จากนั้นก็ปิดได้เลยนะครับผม ให้เราไปดูที่ Launcher ของ Minecraft นะครับว่าที่เราลงไปเมื่อกี้เนี่ยมันเข้าสู่ Launcher Minecraft ของเราหรือยังนะครับผม โอเค ถ้ามันขึ้น Fabric มาแบบนี้ก็แสดงว่า มันเข้าสู่ Launcher ของ Minecraft ของเราแล้วนะครับ ให้เรากดเล่นไปรอบหนึ่งนะครับผม กดไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็กดไปที่ Resource Pack นะครับผม ทีนี้กดเปิด Folder Pack ขึ้นมานะครับ โอเค มันก็จะเปิดหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหม ทีนี้เนี่ยนะครับผมให้เรากดไปที่จุด Minecraft ตรงนี้ ถ้าใครไม่เห็นตรงนี้ก็กดไปที่ ลูกศรขึ้นตรงนี้นะครับผม กดเลย ปึ๊บนะครับ ทีนี้มันก็จะมีโฟลเดอร์ mod อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปในโฟลเดอร์ mod ปึ๊บ ทีนี้โฟลเดอร์นี้จะว่างเปล่านะครับ ทีนี้ให้เราย่อลงมา เอามาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ทีนี้เนี่ยผมจะพาไปดาวน์โหลด mod เพื่อเอามาลงในนี้นะครับผม โอเค mod ที่จะช่วยในการเพิ่ม FPS ก็คือโซเดียมนะครับผม ซึ่ง mod โซเดียมเนี่ยนะครับ จะช่วยเพิ่มอัตรา frame rate นะครับผม แล้วก็ป้องกันการกระตุกนะครับผม แล้วก็แก้ไขปัญหากราฟิกต่างๆใน Minecraft นะครับ ให้เราเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า mod rin ts นะครับผม mod rin ts นะครับผม แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ mod rin ts นะครับผม แล้วก็กดไปที่คำว่า mod ตรงนี้นะครับปึ๊บนะครับผม จะเห็นว่ามีโซเดียมแล้วนะครับผม แล้วก็โหลดได้เลย แต่ว่าถ้าใครไม่เจอโซเดียมก็พิมพ์คำว่าโซเดียมเข้าไป แล้วก็หาตรงนี้นะครับโซเดียมนะครับผม กดเข้าไปเลย ทีนี้เนี่ย ให้เรากดโหลดตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปเลย จากนั้นก็ให้เรากดดาวน์โหลดสีเขียวตรงนี้นะครับผม โอเค เราได้มาแล้ว1 mod นะครับผม เราก็เอา mod ที่เราได้เนี่ยนะครับ ไปใส่ใน โฟลเดอร์ได้เลยนะครับ โอเคครับผม มันจะมีทั้งหมดอยู่ 4 mod นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดาวน์โหลดทุก mod นะครับผม เมื่อต้องการโหลด mod ใหม่ก็กดไปที่ mod rints แล้วกดไปที่ mod นะครับผม แล้วก็พิมพ์ค้นหาสำหรับ mod ต่อไปนะครับก็คือ mod ลิเธียมนั่นเองนะครับผม mod นี้เป็น mod เพิ่มประสิทธิภาพทั่วไปนะครับผมสำหรับ Minecraft นะครับเพื่อปรับปรุงฟิสิกส์ของเกม mob AI และว่าการบล็อกต่างๆนะครับผม ประมาณนั้นเลยนะครับผม โดยมีเป้าหมายที่จะไม่เปลี่ยนกลไกของเกมวานิลานะครับผม ก็เลยอนุญาตให้ใช้ใน speedrun ได้นะครับสำหรับ mod นี้ แล้วก็ mod ก่อนหน้านี้ก็อนุญาตให้ใช้ในการ speedrun ได้เช่นกันนะครับผม โอเคเราก็ลากไปเลยนะครับผม โอเค ได้ 2 อันแล้วครับผมเหลืออีก 2 อันนะครับผม โอเค เราก็ไปโหลดต่อกันเลยครับผม กดไปที่ mod rin th กดไปที่ mod แล้วก็กด search นะครับผม mod ต่อไปก็คือ mod Phosphor นะครับผม เป็น mod จัดแสงนะครับผม ซึ่งจะทำให้แสงใน Minecraft เนี่ยครับดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ช่วยลดการมองทะลุบล็อกนะครับผม เพราะว่าถ้าเรามองทะลุบล็อกเนี่ย มันจะทำให้เกมกินทรัพยากรนะครับผม mod นี้ก็จะทำให้เรามองเห็นแค่พื้นผิวของเกมเท่านั้นนะครับ mod นี้นะครับผมสามารถลงได้ทั้งเซิร์ฟเวอร์โดยตรงนะครับผมลงเดี่ยวๆได้เลย แล้วก็สามารถที่จะลงบนเกมเล่นคนเดียวได้เหมือนกันนะครับ รองรับการเล่น speedrun นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ไปยุ่งกับ gameplay ในเกมนะครับผม โอเคนะครับผมก็โหลดเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ได้ 3 อันแล้วนะครับผม เหลืออีกอันนึงนะครับผมที่ โอเคสำหรับ mod ถัดมานะครับ mod สุดท้ายนะครับผมก็คือ mod shader นั่นเองนะครับ ที่จะทำให้เราลง shader ได้นะครับผม นั่นก็คือ Iris Shader นั่นเองนะครับผม พิมพ์คำว่า Iris Shader เข้าไปครับ นะครับ เราก็จะเจอรูปเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็โหลดเลยนะครับผมสำหรับ mod Iris Shader นะครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ shader นะครับที่สร้างมาเพื่อ Optifine นะครับได้ด้วยนะครับผม ซึ่ง Iris Shader เนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่า Optifine ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่มันก็ทำงานคล้ายๆกับ Optifine นั่นแหละนะครับผม แต่ว่ากินสเปคเครื่องต่ำกว่า Optifine เป็นอย่างมากนะครับผม โอเค แล้วก็โหลดเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับ mod สุดท้ายนะครับผม เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ปิดทุกอย่างไปได้เลยนะครับผม มีอยู่ 4 mod นะครับตรงนี้ จากนั้นนะครับผมให้เราเปิด Launcher Minecraft ขึ้นมานะครับผม โอเค จากนั้นเราก็เลือกโปรไฟล์เป็น Fabric Mod นะครับสำหรับปกติมันก็เลือกให้อยู่แล้วนะครับผม เราก็ทำการกดเล่นได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นดูเลยนะครับว่า FPS เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับผม โอ้โห ดูนี่สิครับผม FPS มันเพิ่มขึ้น 300 เลยนะครับผม จากแต่ก่อนนะครับของผมมันแค่100ประมาณ 150นะครับผม ถ้าใครได้ดูก็ ที่จริงแล้วมันน่าจะเพิ่มได้ถึง 400 FPS กันเลยนะครับผมสำหรับ mod นี้นะครับผม แต่ว่าผมเปิดโลกกว้างเกินไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปรับโลกลงนะครับ การตั้งค่าการแสดงผลนะครับผม โอเค ผมจะปรับเป็นสักปกติก็คือ 8 โอ้โห อันนี้สูงเกิน 8 นะครับ คือปกตินะครับผม โอเค ระยะการมองเห็นก็ 8 นะครับผม คือปกติแล้วนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กด apply โอเคครับผม ตอนนี้เนี่ยครับผม เห็นไหมครับว่า FPS มันเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะครับผม โอ้โห ต้องรอสักครู่นะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ก็คือ FPS ในระดับนี้เนี่ยนะครับผม เราสามารถลงแสงเงาได้เลยนะครับผม โดยที่มันจะไม่ drop ลงนะครับ มันจะอยู่แบบนี้เลยนะครับผม 300 กว่านะครับผม และถึงแม้ว่าเราจะมี FPS สูงมากแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่จอแสดงผลของเรามันแค่ 60 เฮิรตซ์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นให้เราเปิด VSync นะครับผม มันจะช่วยในการประหยัดพลังงานคอมพิวเตอร์นะครับผม CPU จะทำงานน้อยลง แล้วก็การ์ดจอก็จะทำงานได้เบาลงนะครับเพราะไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ถ้า FPS เนี่ยมันสูงเกินที่จอจะแสดงผลออกมาได้ มันก็ไม่มีความหมายนะครับ เพราะว่าจอของเราเนี่ยปกติมันก็กระพริบด้วยอัตราประมาณ 60 นะครับ ถึง 165 เฮิรตซ์นะครับผม ยกเว้นจอที่มันสูงๆนะครับ มันจะมี heart rate 200 กว่าเลยนะครับผม แต่ว่านี่จอของพี่บอยนะครับ มันมี heart rate ที่ 165 เฮิรตซ์นะครับผม เราก็เลยต้องปรับให้มันเป็น VSync นะครับ มันจะได้แบบ sync กับจอนะครับ มันก็จะได้ทำงานออกมาได้ดีที่สุดนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทำให้คอมไม่กินไฟด้วยนะครับผม การปิด VSync นะครับ เอาไว้ test เท่านั้นนะครับว่าการ์ดจอเราสามารถทำ frame rate ได้เท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับผม โอเค เราลองปิด VSync เนี่ย เราก็จะรู้ว่าการ์ดจอของเรานั้นดัน FPS ได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะครับผม โอเค อันนี้ก็เกือบจะ 400 กันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ แต่ขอบอกไว้เลยนะครับผม พี่บอยแนะนำให้เปิด VSync นะครับ มันจะได้ sync กับจอของเรานะครับผม ให้ได้ภาพที่ออกมาดีที่สุดนะครับ แล้วก็เราก็จะเหลือพลังงานของคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ไปประมวลผลอย่างอื่นนะครับ ไม่ใช่เอามาประมวลผลแต่ frame rate ที่สูงๆนะครับ ทั้งที่เราไม่สามารถมองเห็นมันได้นะครับ เพราะว่าจอเรามี heart rate ไม่เพียงพอนั่นเอง ต่อไปเรามาลงแสงเงากันเลยนะครับผม กดเปิดโฟลเดอร์แสงเงาขึ้นมานะครับผม โอเค จากนั้นเนี่ยมันก็จะเปิดโฟลเดอร์แสงเงาขึ้นมานะครับ นี่ครับผม เป็นโฟลเดอร์แสงเงานะครับผม มันเป็นเหมือนการลง Resource Pack ครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น shader นั่นเองนะฮะ โอเคสำหรับ shader ที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมจะแนะนำให้ใช้ตามก็แล้วกันนะครับผม เพราะว่าผมใช้แล้วมันโอเคนะครับผม แล้วก็ในคลิปของผม ผมใช้แต่ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือ shader Shidu นะครับผม Shidu นะครับผม ประมาณนี้แล้วก็พิมพ์ตามนี้นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปครับผม จากนั้นมันก็จะเปิดหน้า Official ของ Shader Shadow นะครับผม ทีนี้เราก็มาเลือกเอานะครับว่าเราจะเอา Shader แบบไหนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นของ 1.18 อยู่นะครับผม แต่ก็ใช้ได้นะครับผม เพราะมันเป็นแค่แสงเงานะครับ เขาทำ 1.19 ไม่ทันนะครับ เพราะว่า 1.19 มันยังใหม่อยู่นะครับ ถ้าใครสเปคต่ำก็เลือก Light นะครับผม ถ้าปกติก็ Medium นะครับผม จนถึงคอมแรงสุดนะครับผม ผมก็จะเลือกอันรองสุดท้ายแล้วกันนะครับผม เพราะว่าคอมผมแรงนะครับผม โอเค มันก็จะให้เราโหลดนะครับ แล้วก็รอตรงนี้ให้มันมีปุ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็กดไปเลยปึ๊บแบบนี้นะครับผม ทีนี้มันก็จะเข้ามาสู่หน้าให้โหลดนะครับ เราก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมปึ๊บนะครับ ทีนี้มันก็จะให้รอ 5 วินะครับ แล้วก็รอนะครับผม แล้วก็ทำการดาวน์โหลด มันก็จะดาวน์โหลดมาให้เราอัตโนมัตินะครับผม ทีนี้เราก็เอามาใส่ในโฟลเดอร์ mod shader ของเรา ชึบเข้าไป เสร็จแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยให้เราเข้าไปในเกมนะครับ เข้าไปในเกมกดออกสักครู่หนึ่งแล้วก็กดเข้ามาใหม่นะครับผม ตัวเลือก หรือว่ากดปุ่มตัว O ก็ได้นะครับ บนคีย์บอร์ดนะครับ มันก็จะเปิดแสงเงาแบบนี้นะครับ ให้เราเลือกไป Shadow นะครับ ตรงนี้นะครับผมเลือกเลย แล้วก็ทำการปรับใช้นะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ มันก็จะเอา shader ไปใช้แล้วนั่นเอง ตกลงนะครับผม ถ้าใครอยากจะปิดเปิดแสงเงาก็กดปุ่มตัว K ได้เลยนะครับผม โอเคครับผม และนี่ก็คือแสงเงาที่เราได้ลงไปแล้วนะครับ ดูนะครับว่า FPS ของเราก็ยังไม่ร่วงนะครับผม ยัง FPS ยังดีอยู่นะครับผม มันดูดีมากเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยเปิด VSync มันก็จะพอดีกับจอของเรา แล้วเราก็จะเล่นแบบ VSync นะครับผม เราต้องดูนะครับว่าจอของเรานั้นกี่เฮิร์ตซ์นะครับ อันนี้ผมปรับไปที่ 165 เพราะว่าจอผมมันเป็น 165 Hz rate นะครับผมกด apply ก็ตกลง โอเคครับผมเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ Minecraft ที่ไม่สะดุดแล้วก็ลื่นไหลนะครับ แถมยังมี shader แสงเงา แถมยังใช้ CPU ของเครื่องของเราเนี่ยน้อยมากนะครับ เพียงแค่ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับผม ไม่ได้ใช้ 100% เหมือนเดิมแล้วนะครับผม สุดยอดอะไรขนาดนี้นะครับผม เราก็จะเหลือ CPU เนี่ยไปใช้งานอย่างอื่น อย่างเช่น โปรแกรมบันทึกที่ผมบันทึกอยู่เนี่ยนะครับ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังนะครับ จะได้ใช้ CPU ด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์และกด ติดตามให้ด้วยนะครับผม ถ้าอยากได้แจ้งเตือนด้วยก็สามารถกดกระดิ่งได้นะครับผม รับรองว่าถ้ามีคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่บอยต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับ Minecraft ที่มันเลื่อนขึ้นนะครับผม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย